ว่าหน่วยคืองามแท้เห็นจะได้ฮื้อมันเกี้ยงมอยลอยอย่างซี่นี่
เป็นเกษตรกรอย่าไปกลัวฝน <laughs> บักละเป็นก็หวานเลยไม่เป็นมันก็ไปเจอลูกยังไม่สุก
มันลีน เออ <laughs> นี่ครับ พี่น้องครับนี่คือเรื่องราวของอินทผลัมนายแม่แก้วคำแสนครับบ้านโค้งปากกล้วยอินทผลัมเขื่อนน้ำอูนคือเก่าคือเดิมกลับมาอีกแล้วนี่นะครับเบิ่งดูป๊าดโถ มีแต่ห่วงงามๆมีแต่ห่วงสวยๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักฮักแพง สวัสดีนายแม่คนสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตกมาปีนี้
เถ่ากว่าเก่า
เต่าก็
<laughs>
งามคือเก่าหละ
โอ้ย
ต้นมันงามที่จะได้ก็งาม
เอาไป1 โล
<laughs> ปีนี้ทำไมมันต้นสูงกว่าเดิมครับนี่
มันก็สูงไปเรื่อยๆล่ะลูกสูงแล้วก็ตัดแต่งแล้วก็ขึ้นมันยอดมันขึ้นได้ลูก
เฮ้ บ่
ได้บ่ยอดมันก็ทางขึ้นทางขึ้น
จังว่านี่แล้ว
อีก30 ปีซ้ำต้นตาลมันนี่
ป้าที่จะได้สิเอามันได้
มาบักถิ่มซอยในเด้อ
<laughs> ป้าเห็ดอ่อนสวยอยู่พี่น้องเอ๋ยนี่คืออินทผลัมเขื่อนน้ำอูน บ้านโค้งป่ากล้วย
ติด
ตำบลปาโลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร
ติด ใกล้ ใกล้ใกล้หาดหินเท่านี้ล่ะ
ใกล้ๆหาดสวนหินสกลนคร
มาเที่ยวมาเที่ยว ค่ะ
นะครับ
ถ้าฝนบ่หลายนี่สุกหลายละได้ลูก
บ่
ฝนหลายน้ำหลายแล้วก็เขียวยังเขียวสว่างอยู่ใจ
ปีที่แล้วผมจำได้ว่าผมมาต้นเดือนกรกฎาคม
ใช่ใช่แล้วขายไปครึ่งสวนแล้วปีกายนี้เท่านี้เลย
ปีนี้มันช้า
ค่ะ
แล้วดูแลยังไงครับนี่ตลอดปีที่ผ่านมานี่มันคือมีตะคงตะข่ายมาพร้อมแบบนี้
โอ้ย
ฮะใส่ทำไมนี่
อัน กันด้วงอีลูก
เอ้ามันไม่เข้าเหรอ
ด้วงกินห้องแม่มันได้เบิด4-5 ต้นละปีนี่
บ่
คือ ศัตรูที่ร้ายที่สุดคือของสวนอินทผลัมคือด้วงเขาโตซ้ำนี่จะสามารถล่มต้นใหญ่ๆได้
แล้วมันต้องทำยังไงมันไม่มีทางรู้เลยบ่
มันหลีเข้าไปมันบ่บอกเขาได้ลูก
มันคือบ่บอก
อีแม่สิเข้าละเด้อมันบ่บอกบัดนี้ บัดเพื่อแม่สิพ่อเนี่ยเครื่องต้นละลูก
บ่
โอ้ซุ่มนั่น2 ต้นเอาลงล่ะเรียบร้อยของแม่นี่ไม่ใส่ยาเด้
ไม่ใส่ยาเลยเหรอ
บ่เฉพาะมันหลายหลายนะ
ก็จังว่า
ไม่ตัวไหนตายไปกระซางมันแม่ก็สิปลูกอันอื่นใส่
บ่เนี่ย
เพราะว่าแม่บ่เอาแล้วนโยบายแม่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นจบ
ไม่เอายาทั้งสิ้นไม่เน้นเยอะ
ไม่ สุขภาพเราเอาเด้แล้วก็สุขภาพลูกค้าเราเด้เฮาตัวผู้อื่นตัวใด
แมน
เจ้าของตัวใดบ่ลูก
บ่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้มันเป็นทุกข์
ได้ยินว่าเมื่อกี้นี้
สร้างมัน
มัน เอียงก็มันเพิ่มขึ้นบ่พอมันต้นใหญ่แล้ว
เพิ่มได้ลูกเพิ่มต้นนี้สมมติว่ามี 7-8 จัน10
ต้นนี้
กว่าจัน
ครับ
เขาจะขึ้นเป็น18 19 20ถึง
ปานนั้นนะ
23ปานนั่นถึง23 จัน
ปีนี้ขายจักบาทจังไดนี่
โอ้ขายถูกๆแม่ค้ามาเข้ามาเลยโปรมีโปรสุด
นั่น มีโปรสุดๆ
สุดสุดจนแต่ต้องได้เริ่มจาก100ขึ้น
เริ่มหลักร้อยเดียว
ค่ะมา
ของเรานี่เป็นพันธุ์ที่เรียกว่าพันธุ์อย่างก็
บาฮี เนื้อเยื่อ
บาฮีเนื้อเยื้อดีกว่าปลูกเม็ดจังได
จากแลบ ดีกว่าปลูกเม็ดต้นแต่ละต้นได้ลูก รสชาติคือกันหมด
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย เอานอเขาไปปลูกลูกเขาออกมากับเป๊ะคือพ่อคือแม่คือปู่คือย่าเขาแต่เนี่ยเขา
เป๊ะ แต่ว่าต้องการันตีว่าอินทผลัมในแม่นี่เราเป็นค่อนข้างที่สิ ลูกงาม ลูกสวย
สวย
สวยเหมือนคนทำเลยทีเดียว
และก็ปลอด
ปลอดสารพิษ
ปลอดภัยมากๆ เพราะว่าผู้เจ้าของสวนขี้ย้าน
เป็นจังไดแน่ครับ มาดูบ่
อาจารย์
เอาคือมาบ่อยแท้
อาจารย์ที่รัก
ฮะ
ที่รักมาให้กำลังใจทุกปี
หวานกรอบ ครับผม มาทุกปีบ่หรือว่า
ทุกปี
ทุกปีเลย
แฟนคลับ แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้นายแม่แก้วคำแสน ถามการดูแลเนี่ย
ดูแล
หลังจากมัน
ก็
เป็น เอาเป็นหมากแล้วปุ๊บ ตอนมันเป็นดอกเฮ็ดจังได
โอ้ย กับโตผู้มาผสมคือเก่า
บ่ ผสม ก็มาผสม
โอ้ย มันลำบากลม
ครับ
มันขึ้นลงอ่ะ มันต้นมันสูงแล้ว
เออ ต้องได้ปีน
แม่ถอยแล้ว ปีหน้าไม่เอาแล้ว
เออ
เออ
ต้องหาคนอื่นปีนแล้ว
หาเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะ ไม่สนใจ กูสินั่งซี้นิ้วแล้วปีหน้า
เออ สิบอกอย่างเดียว
บอกอย่างเดียว
เออ
บ่เอา
ก็ แล้วใส่ปุ๋ยอีหยังจังใดตอนมันเป็นดอก
ปุ๋ยขี้ไก่ อินทรีย์เฮานี่ 80%
เลย
เลย ที่เคมีเฮาใส่เล็กน้อย คือพวกช่วงไอ้จะมีตาดอกมีหยังของเขาอ่ะ เริ่มจะออกดอกนี่แหละ เขากระตุ้นเขานิดนึง 10-20%
กระตุ้น ครับ ซ้ำนั่นนะ
ซ้ำนั่น
ปุ๋ยเคมีนะ
เคมี
แต่นอกนั้นเราใส่ใส่
สู้บ่ไหว สอบละ 3,000 กว่าบาท <laughs> เอาขี้อย่างเดียว
เอาขี้อย่างเดียว มึงกินขี้ไปก็พอ
ขี้ไก่อัดเม็ด
เออ
ขี้วัว
เออ
ขี้แพะก็ว่าไป
ขอให้เป็นขี้
ว่าเป็นขี้
เน้นขี้ โอ้
นั่นแหละ
ยเนาะ เออ
กับเกลือคือว่าละแม่ก็มาใส่
กับเกลือ เออ
ตามเรื่องคือหยังได้ก็เฮ็ดไป ตามธรรมชาติเฮา
ครับ แล้วติดดอกปุ๊บเราก็ไปผสมให้มัน
ผสม
ตอนมีต้นพู
ผสมแล้วก็ติดแล้วก็มัดจั่นได้บัดนี้ เออ ปีหน้าย่านบ่แต่งอยู่หมากนะ
เป็นหยัง
เมื่อย
เมื่อย
แม่จ้างเขาแต่งปีนี้หมด 20,000 เด็ดถิ่ม มาจ้างเขาเด็ดน้อยๆถิ่ม
เด็ดหมาก
อยากให้มันหน่วยใหญ่
เออ มันต้องเด็ดออกเนาะ
จ้างเด็กเขามาเฮ็ดหมดไป 20,000
ปาด
นี่ มันจะหนาแน่น หนาแน่นแล้วก็เด็ดถิ่ม
เด็ดออกจาก
นี่ นั่นซ้ำ
ฮวงมันน่ะ
นั่นน่ะ ซ้ำน้อยๆอ่ะ ซ้ำเม็ดหมากแข้ง
ครับ ก็เด็ดออก
เด็ดถิ่ม
เพื่อให้มันเห็นหยัง
ให้มันใหญ่
ให้มันใหญ่ ให้มันมีช่องว่างในการ
คือเส้นหนึ่ง 20 30 40 ลูก
พอ
บ่พอ เด็ดถิ่มให้เหลือ 15 ถึง 20 ลูก
เออ
คือเบิ่งเอา
ได้หมากแล้วมันไปไสต่อบัดนี้ สมมุติว่าเฮาเบิด เบิดฤดูกาล
เบิดฤดูกาล เฮาก็เอาปุ๋ยมาอัดให้เพิ่น พวกขี้ไก่
ขี้ไก่อัด
ขี้ไก่อัดเม็ดพวกเนี้ย
เออ
ก็มาลงให้เพิ่นไอ้ต้นละสองสอบ สอบสองสอบก็จบ
แต่น้ำก็ต้องตลอดอยู่บ่
ให้ตลอด
บ่
ถ้าบ่ให้ตลอดอะ เวลาเขาเป็นลูกอะ มานี่เขาสิแตกเด้ ว่า บ่สม่ำเสมอบ่ ได้กินมั่งไม่กินมั่ง ฝนมาบัดนี้
ครับ
เพิ่นกินหลายเด้ กินน้ำหลายท้องแตกเด้บัดนี้
บ่
แตก
แตกอีก
คือสวนสาเหตุที่แตกที่ลูกแตกนี่คือน้ำไม่สม่ำเสมอ
บ่
แม่น
มาให้พรวดพราดก็บ่ได้
ใช่
ต้องได้กินแซ่บๆ สม่ำเสมอ
คือสม่ำเสมอนะคะ
ปาด
คือจะตกหรือไม่ตกก็คือสม่ำเสมอ
อันนี้เอาสูตรมันจังใดนี่
โอ้ย ก็
สังเกตเอา
ก็ฟังเพิ่นเนี่ยสังเกต
บ่
ก็ลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูกมา 7 ปี แต่ก่อน
ครับ
แต่ก่อนบ่ได้เรียนใส่เด้ บ่ค่อยมีสำหรับในประเทศเฮา มันเพิ่งมีจะมีเยอะเท่า 2-3 ปีนี่ละ
ครับ นี่คือเรื่องราวปีนี้ครับ
เข้ามาแม่ค้าทั้งหลาย
ครับ
ลูกค้า
ผู้ใดสิมารับ
มา มาเลย มารับโปรมา
เป็น
ยายสุดๆ เลยปีนี้
รับไปขายต่อก็ได้บ่
ได้เลย
เออ ราคาพิเศษเลย แฮงเอาหลายแฮงถูก
ยิ่งถูก
เนาะ มาเลยจัดไป
มาเลย เข้ามาเข้ามาเลยค่ะ
นะครับ เออ นี่ครับ
เราไม่ซีเรียสอะไรมา ไอ้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านต่างๆ อ่ะ มาเลยมาเถอะ จะได้กว่าปีกายเยอะ
ครับ
นั่นแหละ
ได้การ
เออ
ปาดที่ทุนี่ เอา ขอบคุณนายแม่
ค่ะขอบคุณบ่าวโรมค่ะ
มากๆ เลยครับมื้อนี้ ครับผมที่เรียกว่าให้ข้อมูลให้มาเยี่ยมคือเก่าคือเดิม
ค่ะ
มาทุกปี
แฟนคลับ
นะครับ
แม่ก็แฟนคลับหนู หนูก็แฟนคลับแม่
แม่นครับ โอเค เจอกันตลอดอยู่ในเฟซบุ๊กนะ
ค่ะ เจอกันตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ